Artist Collection.
This love, yeah. This love and my thug and G's and I'm straight.
G-Dragon เริ่มฉายแววความเป็นศิลปินเดี่ยวครั้งแรกในปี 2007 กับการร่วมเขียนเนื้อเพลงทั้งหมด 4 เพลงในซิงเกิลแรกของ Big Bang โดยหนึ่งในนั้นเป็นการนำเอาซิงเกิลฮิตของวง Maroon 5 อย่าง This Love มาดัดแปลงใหม่และใส่เนื้อเพลงเกาหลีเข้าไป ซึ่งทั้งหมดก็เกิดจากไอเดียของหนุ่ม GD เอง ทั้งในเรื่องการเลือกเพลง และการเรียบเรียงดนตรีรวมถึงการแต่งเนื้อร้องทั้งหมดในเพลง และมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เองครับที่ทำให้เราได้เห็นหนุ่ม GD ในมาดของศิลปินเดี่ยวเป็นครั้งแรก
This love 다신 사랑 따윈 하지 난 너무나 야윈 내 모습을 바라보니 왜 이리 바보 같은지 This love 이미 떠나버린 잡기에는 사라져버린 돌아오지도 않을 사람아 멀리 멀리 날아가죠 구름 뒤로
หลังจากการฉายแววศิลปินเดี่ยวตั้งแต่อายุได้เพียง 19 ปี หนุ่ม GD ก็ได้มีโอกาสร่วมแสดงความคิดเห็นและเสนอแนวทางในการทำงานอัลบั้มของ Big Bang มากขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รวมถึงซิงเกิลเพลงแรกที่ทำให้ชื่อของ Big Bang เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งทั่วประเทศ อย่างเพลง คอจิมันก็เป็นฝีมือการเขียนเพลงของหนุ่ม GD คนนี้เช่นกันครับ
Sorry but I love you 다 거짓말이야 몰랐어 이제야 알았어 네가 필요해 Sorry but I love you 날카로운 말 홧김에 나도 모르게 널 떠나보냈지만 Yes! Big Bang is back.
และทุกครั้งที่ Big Bang ส่งซิงเกิลใหม่ออกมาให้เราได้ติดตามกันนั้น title track ทุกเพลงก็สามารถครองใจอันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลงได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเพลง ฮาจิมัตอินชา จากอัลบั้ม Hot Issue
Don't wanna be without you, girl. 마지막 인사는 접어두길 바래.
ฮารุฮารุจากอัลบั้ม Stand Up
돌아보지 말고 떠나가라 또 나를 찾지 말고 살아가라
และอีกมากมายครับ แต่ครั้งแรกที่หนุ่ม GD ได้เลิกส่งผลงานเดี่ยวอย่างเป็นทางการออกมาให้เราได้ติดตามกันนั้นคือปี 2009 กับอัลบั้มเต็มชุดแรกของเขาที่ใช้ชื่อว่า Heartbreaker ที่มาพร้อมกับ title track ที่ทำเอาทุกคนต้องอึ้งกับการเปลี่ยนลุคแบบ 360 องศา มาพร้อมกับการย้อมผมทองที่โดดเด่น และสไตล์เพลงที่เจนจัดด้วย sound อิเล็กทรอนิกส์สุดล้ำนำเทรนด์ K-POP ให้ก้าวหน้าไปอีกระดับ แถมยังได้เพื่อนร่วมค่ายอย่างหนุ่มแทยัง เท็ดดี้ รวมถึงสองสาว CL และซันทาราปาร์คจาก 2NE1 มาร่วมงานในอัลบั้มชุดนี้อีกด้วย ซึ่งกระแสตอบรับของอัลบั้ม Heartbreaker นั้นก็ดีสุดๆ จนทำให้ยอดขายไปสูงถึง 200,000 ก๊อปปี้เลยทีเดียวครับ
내가 뭘 잘못했는지 You're my heartbreaker away.
No way 네가 날 떠나간대도 난 인정 못한다고 저 산나 보자고 Lovers and haters 지긋지긋 지긋해 삐끗 삐끗 삐끗해 내 사랑이 비교돼 No way.
ความสำเร็จของอัลบั้มนี้ก็ทำให้เขาคว้ารางวัล 2009 Mnet Asian Music Award สาขาอัลบั้ม of the Year ในฐานะศิลปินเดี่ยวไปครองได้เป็นครั้งแรก แต่ความสำเร็จของหนุ่ม GD นั้นก็มาพร้อมกับอุปสรรคครับ เพราะหลังจากที่อัลบั้ม Heartbreaker วางแผงได้ไม่นาน เขาก็โดน Sony Music ฟ้องร้องเรื่องซาวด์ดนตรีในซิงเกิลเพลง Heartbreaker นั้นมีความคล้ายคลึงกับซิงเกิลที่ฮิตไปทั่วโลกอย่างเพลง Right Round ของแรปเปอร์อเมริกันอย่าง Flo Rida มากเกินไปซึ่งสุดท้ายข้อกล่าวหาในครั้งนี้ก็ตกไป โดยทาง EMI Music ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายเพลงนี้ให้เหตุผลว่าทั้งสองเพลงไม่มีความเหมือนกันแต่อย่างใดครับ ซึ่งทาง YG Entertainment ต้นสังกัดของหนุ่ม GD ก็ได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการติดต่อไปยัง Flo Rida ให้มาร่วมงานกับหนุ่ม GD ใน Heartbreaker เวอร์ชันใหม่ แถมหนุ่ม GD ก็ยังได้เป็นแขกรับเชิญพิเศษในคอนเสิร์ตของ Flo Rida ที่เกาหลีใต้ในเวลาต่อมาอีกด้วยครับ โดยซิงเกิล Heartbreaker เวอร์ชันใหม่ที่หนุ่ม Flo Rida ได้มาร่วม featuring ด้วยนั้น ก็รวมอยู่ในอัลบั้มบันทึกเสียงการแสดงสดครั้งแรกของหนุ่ม GD ที่มีชื่อว่า Shine Alright นั่นเองครับ
Hey, I know everybody ain't perfect, baby. What did I do to deserve this? No way, you're making me nervous. I can't afford to be clowning your circus.
Artist Collection.